สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้กับพ่อยายนิวกันแล้วพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยพี่น้อง ขอบพระคุณทุกรอยยิ้ม ขอบคุณทุกสายตาที่ใจดีของน้องพี่น้องด่านขุนทดนะครับ พี่น้องกับขอบพระคุณพี่น้องชาวบ้านจั่น อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา พี่น้องแฟนเพลงจากทุกสถานที่ที่มาให้กำลังใจชมการแสดงของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย กราบขอบพระคุณท่านเจ้าภาพนายแพทย์พันตรี ติวทอง ท่านผอ.คณะครูพร้อมคณะกรรมการจัดงานทุกๆท่านที่เมตตาลูกหลานชาวใจเกินร้อยมาทำการแสดงในโอกาสนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ซั่นพี่น้อง บอสบอยศิริชัยเพิ่นก็ไปทำการแสดงอยู่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เมื่อคืนนี้พี่น้องคนหลายหลายพี่น้อง มื้อเจ ยายนิวเอารูปมาให้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้องจ้า สุดยอดคักพี่น้อง หมอลำใจเกินร้อยปีที่ 9 ไปทางใดแฟนคลับมาให้กำลังใจล้นหลามหลายหลายเต็มเวทีแทบทุกสถานที่พี่น้อง สุดยอดมากคักพี่น้องจ้า บอสบอยศิริชัย ซอแอนอรดี สุดยอดมากจริงๆ พี่น้อง FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ ส่งหัวใจให้รัวๆ สุดยอดมากจริงๆ ค่ะ บอสบอย หมอลำใจเกินร้อย สุดยอดมากจริงๆ คนเยอะมากๆ เห็นในภาพยืนบนสะพานลอยคือที่สุดแล้วค่ะ ป๊าด พี่น้องคนหลายคักหลายแน่เต็มสนามไปเลยเห็นบ่ ยายนิวเอารูปมาให้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้องจ้า ดีใจกับบอสบอยหมอลำใจเกินร้อย สุดยอดคักอีหลีพี่น้อง เห็นคนมาหลายมาเบิ่งให้กำลังใจหน้าเวทีทุกหม่องทุกบ่อนที่ไปเล่นก็ดีใจนำ คือคนฮักใจเกินร้อยหลายอีหลี แม่นอีหลีพี่น้องจ้า สุดยอดคัก คนหลายทุกบ่อนทุกสถานที่คักอีหลี ดีใจคัก ดีใจและภูมิใจเมื่อเห็นคนชอบและชื่นชมหมอลำและศิลปินที่เรารัก ขอให้ใจเกินร้อยมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า ความเฮง ความปังตลอดกาลนานไปนะคะ สุดยอดอยู่แล้วค่ะ หมอลำใจเกินร้อย สุดยอดมากจริงๆ ค่ะ สุดยอดคักพี่น้องจ้า FC ก็มาให้กำลังใจล้นหลาม ว้าว สุดยอดคัก สุดยอดหลายหลายพี่น้อง FC ก็มาคอมเมนต์หลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวยายนิวก็สิอ่านสู่หมู่เจ้าฟังเด้อพี่น้อง FC เพิ่นก็ส่งหัวใจให้รัวๆ เลยพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย บอสบอย ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปนะคะ หมอลำใจเกินร้อย เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ค่ะ ขอบคุณหมอลำใจเกินร้อย ที่มามอบความสุขให้ชาวด่านขุนทดนะคะ เวทีแสงสีเสียงอลังการมากค่ะ คนเยอะมากจริงๆ เข้าไม่ถึงเลยค่ะ รักใจเกินร้อยนะคะ ป๊าด พี่น้องคนหลายคักอีหลี เข้าบ่ถึงคือเพิ่นว่าล่ะพี่น้อง คนหลายคัก สุดปังจริงๆ ใจเกินร้อย โคราชบ้านเอง พี่น้องจ๋า เข้าบ่ถึงค่ะ คนหลาย ซั่นพี่น้องว่า อยากไปถ่ายรูปกับบอสบอยก็ไปบ่ถึงดอก คนหลายคักว่าซั่นพี่น้อง FC เพิ่นว่าดีใจกับบอสบอย หมอลำใจเกินร้อย เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า เดินทางไปทางไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทาง อยู่ดีมีแฮงเด้อ พร้อมทั้งพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ คือกันเด้อพี่น้องจ้า พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย